น่ารักไม่เหมือนใครด้วยรูปทรงที่เป็นกล่องเรียกว่าขับไปทางไหนเนี่ยคนก็ต้องเหลียวมอง กินข้าว แต่งหน้า พิมพ์งานโน้ตบุ๊ก ประชุมซูม เป็น Kei car ที่สมรรถนะดี ขับดีที่สุดรุ่นหนึ่งนะคะ เหนือ Kei car ใด ๆ เลย สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกๆ คนเลยนะคะ พบกับเน้งค่ะธิดาวังน้ำมองเวท ซี อี โอ ของ Benz Motor Mall ค่ะ และวันนี้ค่ะเน้งอยู่กับ Kei car ที่น่ารักมากที่สุดอีกคันนึงค่ะ กับ Honda N Box Custom นะคะ หลังจากที่ในช่วงนี้เนี่ยเรียกว่าเราได้รีวิว Kei car จนฮอตฮิตติดกันไปหลายคัน ไม่ว่าจะเป็น Suzuki Spacia Gear นะคะ หรือว่าจะเป็น N Box คันนี้นะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าดีลดีมาก เพราะเลขไมล์เพียง หนึ่งพัน กิโลเท่านั้น คือเรียกได้เลยว่าคือเหมือนซื้อรถใหม่ชัดๆ คือไม่อยากจะบอกว่าแล้วราคาคือพิเศษมากนะคะ เพียง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น เท่านั้นค่ะ ก็จะได้เป็นเจ้าของ Kei car ที่น่ารักไม่เหมือนใครนะคะ รุ่นท็อปสุด และบอกเลยว่ามีออปชันบางออปชันเนี่ยที่ดีกว่าแบบรถตู้ไซส์ใหญ่ต่างหากค่ะ วันนี้มาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าทำไม Kei car ถึงเป็นรถยอดนิยมขวัญใจแดนประดิบนั่นเองค่ะ ภายนอกของเจ้า N-Box คันนี้นะคะ ก็น่ารักไม่เหมือนใครด้วยรูปทรงที่เป็นกล่องเรียกว่าขับไปทางไหนเนี่ยคนก็ต้องเหลียวมอง และที่พิเศษกว่า N-Box ทั่วไปเนี่ยเนื่องจากคันนี้เป็นรุ่นพิเศษ Custom นั่นเองค่ะ เขาจะมาพร้อมกับตัวรถนะคะ สีหนึ่งเป็นตัวรถสีเดียวเข้ากับทั้งกุญแจ แล้วก็การตกแต่งภายในอีกด้วย ซึ่งคันนี้ก็คือเป็นสีแดงจี๊ดหายากเลย และมาพร้อมกับหลังคาอีกสีหนึ่งค่ะ ก็คือสีดำนั่นเองนะคะนอกจากนี้คันนี้เนี่ยเป็นโฉม minor change นะคะ ตัวใหม่แล้วเนี่ยมาพร้อมกับป้ายทะเบียนที่อยู่ตรงกลาง ไฟหน้าเนี่ยเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันก็จะเป็น illumination ก็คือเป็นไฟแบบเต้นระบำไล่สีไปอย่างนี้ก็จะดูน่ารักมากๆ ไปดูข้างหลังกันค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ Honda N-Box Custom คันนี้เนี่ยเห็นเครื่องจิ๋วๆแบบเนี้ย หกร้อยห้าสิบแปด ซีซี แต่มาพร้อมกับเทอร์โบนะจ๊ะ แล้ว N-Box เนี่ยบอกเลยว่าเป็น Kei car ที่สมรรถนะดี ขับดีที่สุดรุ่นหนึ่งนะคะ เหนือ Kei car ใดๆเลย คุณสามารถประหยัดได้ถึงเกือบ สามสิบ กิโลเมตรต่อลิตร ในสมรรถนะที่หลายคนขับแล้วบอกว่าโดนใจ ข้างหลังนะคะ ทรงกล่องๆที่มาพร้อมกับไฟท้ายแบบยาวๆแบบนี้ก็ทำให้ดูแบบเข้ากันแล้วก็น่ารักมากๆ ใต้โลโก้ Honda เนี่ยเราก็จะมีมือเปิดฝาประตูนะคะ เปิดขึ้นไปแบบนี้ เผยให้เห็นกับพื้นที่ใส่ของที่แบบใช้ง่ายมากๆ คือมีอะไรเนี่ยสามารถที่จะโยนเข้าไปได้เลย แล้ววันไหนที่เราอยากใส่ของเยอะเป็นพิเศษค่ะ ก็พับเบาะเข้าไปง่ายๆเลย ปิดฝาลงมานะคะ ก็จะเห็นโลโก้ Custom แล้วก็ N Box แบบลงตัวสองข้างอยู่อย่างนี้เลย ไปดูทีเด็ดซึ่งก็คือข้างในกันค่ะ เข้าออกรถง่ายๆเลยนะคะ ด้วยออปชันแบบ Keyless Go บอกแล้วออปชันนะคือหรูหราไฮโซทุกอย่าง ภายในไซส์รถที่ดูเหมือนกระทัดรัดนะคะ เข้ารถก็เปิดแบบนี้ง่ายๆเลย เปิดเข้าไปนะคะ ข้างในก็จะเป็นทรงกล่องนะหลังคาสูง กว้าง การตกแต่งภายในของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นธีมสีดำแดง ซึ่งตัวหนังเบาะเอยก็จะเป็นสีดำมีตรงคิ้วคาดกลางนะคะ ที่เป็นลายแบบหกเหลี่ยม แล้วก็มีด้ายแดงนะที่เย็บตามจุดต่างๆ เรียกว่าให้ feeling ที่แบบสปอร์ตมากๆ นอกจากนั้นค่ะ trim ภายในทั้งหมดนะคะ ก็ยังเป็นสีแบบเทาแดง metallic นะคะ จะเป็นเม็ด metallic สีแดงเนี่ยที่กระจายตัวอยู่ทั่วๆ แถมเขายังตัดพรมแดงนะใส่ที่พื้นมาด้วยแบบรวมกันแล้วดูจี๊ดสุดๆ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันเลย เข้ามาข้างในแล้วนะคะ เราก็จะมาสตาร์ทเครื่องกันค่ะ เหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดปุ่ม Engine Start ตรงนี้ได้เลยพวงมาลัยของเราเป็น สาม ก้าน และที่น่ารักมากๆ คือตรงสีของพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นสีดำแล้วก็ metallic สีแดงเหมือนกับตัวแผงประตูข้างๆด้วย ออปชันก็คือใส่มาดีมาก เนื่องจากจอที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ คลื่นมันจะไม่ match กับที่ไทย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวจอ Android มาเรียบร้อยแล้ว ใครที่ใคร่เชื่อมอะไรกับตัวจอนะคะ เปรียบประหนึ่งเหมือนเป็น Android เครื่องหนึ่งก็สามารถที่จะใช้ได้อย่างอิสระเลยทีเดียว ด้านหน้าค่ะเราจะเห็นนะตัวกรอบของช่องแอร์ใหญ่ๆ ที่อยู่ภายในตัว trim สีดำ metallic สีแดงนี้นะคะ ข้างล่างก็จะมีที่เก็บของมากมาย คือแนวคิดคอนเซปต์ของตัว K-Car เนี่ยนะคะอ่าวิทยุเปิดเฉย แนวคิดคอนเซปต์ของตัว K-Car เนี่ยบอกเลยว่ามันคือการใช้ประโยชน์ให้ได้สูงที่สุดนะคะ ภายใน space ที่ไม่ใหญ่จนเกินไป อย่างคันนี้เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีแบบโอ้โหอะไรเพลากลางยิ่งใหญ่มาขวางตรงนี้ เราสามารถแบบสไลด์ไปมาซ้ายขวาแบบนี้นะคะ แบบนี้ได้เลย คือข้อดีของรถ K-Car คืออะไรรู้ไหมเราจับมือแฟนได้ไงแบบไม่ลำบากไม่ต้องแบบมีความเอื้อมนะคะ นั่งปุ๊บนะคะ กระแสแล้วแบบจับมือแฟนได้เลย อย่างสะดวกมากๆ แล้วก็ปรับตรงที่วางแขนลงมาแบบนี้นี่นะคะ แบบนี้ก็ได้เวลาที่ต้องการระยะห่างแบบห่างกันสักพักนะ เราต้องเลื่อนที่วางแขนลงมาแล้วแหละ นี่แบบนี้ได้เลยค่ะ พอเข้ามาดูภายในแล้วอยากอวดให้ทุกคนเห็นว่าภายในคือมันใหม่มากนะคะคันนี้เนื่องจากวิ่งมาแค่พันกว่าโลนะคะ พันเก้าร้อย กิโลเท่านั้นเอง คือเรียกได้เลยว่าเป็นรถใหม่นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราไปซื้อรถที่ศูนย์เนี่ยบางคันมันก็วิ่งมาอาจจะ สองร้อย สามร้อย อยู่แล้วนะคะ นี่คือพันกว่าโลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่คุณเห็นเนี่ยมันก็เลยใหม่กริบทั้งหมดคือแบบหน้าตาเหมือนไม่มีคนใช้เลย เพราะมันก็คือแทบไม่มีคนใช้เลยนั่นเองอะ หลังจากที่เราได้โชว์ทุกคนไปแล้วนะคะ การพับเบาะแล้วก็ใส่ของเยอะๆมาจากทางด้านหลัง แต่ตอนนี้จะหงายเบาะขึ้นแล้วก็มานั่งให้ดูกันบ้างค่ะว่ามันรู้สึกแบบกว้างขวางยังไง คืออย่างที่บอกไปว่า K-Car เนี่ยเขาดูเหมือนกระทัดรัดก็จริงนะ แต่หลังคาเขาสูงมากทุกคน เนี่ยคือสุดมือนะคะ แล้วสุดมือจากจากด้านหลังไปถึงด้านหน้านึกออกไหมคือมันไม่มีความคูบคือมันเป็นทรงกล่องนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกถึง space ที่แบบกว้างขวางแล้วไม่ไม่รู้สึกอึดอัดเลย แล้วพอเรานั่งข้างหลังเนี่ยมันไม่มีอะไรกั้นเนี่ยคือนึกออกไหมเราแบบสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างสบายนะคะ แล้วก็นี่เลย โต๊ะนะคะ กินข้าว แต่งหน้า พิมพ์งานโน้ตบุ๊กประชุมซูมนะคะ ใส่แก้วน้ำได้สองใบ ฝั่งนี้ก็เช่นกัน นี่ อยากอวดให้ดูว่าชอบมากอะไอตัวลายคิ้วของตัวตรงกลางนะคะ พอตัวรถสีแดง ตรง trim ภายในทั้งหมดเนี่ยเป็นดำประกายแดง ตัวนี้ก็เช่นกันนะ ก็จะเป็นประกายแดงแล้วก็เย็บตะเข็บแดงมันดูช่างเข้ากันมากๆ ถ้าเรานั่งนั่งแค่สองคนนะคะ เราก็นั่งสองฝั่งอย่างนี้ แล้วก็นี่ที่วางแขน หรือถ้านั่งสามคนเนี่ยก็จริงๆก็คือนั่งได้เลยนะ เพราะว่ามันจะไม่เหมือนกับเวลาเรานั่งรถเก๋งตรงที่มันจะมีมีแบบเพลาเพลานึกออกไหมคะที่แบบมันจะขวางอยู่ตรงเนี้ย แต่อันเนี้ยก็จะแบบขามันก็จะสบาย ก็สามารถที่จะนั่งสามคนกันได้แบบนี้เลย ใครที่อยากจะรับน้องไปอยู่ที่บ้านนะคะ Honda N Box Custom Minor Change พันกิโลใหม่เหมือนป้ายแดง แต่ขายแค่ล้านสี่เก้าโอ้ย กูดดีลมาก ๆ นะคะ โทรมาหาเราได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง หรือ add ไลน์ Official เข้ามาค่ะ at Benz Motor Mall ถ้าหากใครมาไม่ทันน้องถูกจองไปแล้ว ซึ่งคันนี้น่าจะไวแน่นอนนะ เพราะว่าไม่อยากจะบอกว่าวิ่งน้อยกว่าคันที่แล้ว แต่ตั้งถูกคันที่แล้วคือแบบช็อกช็อกช็อกเป็นไปได้อย่างไร เพราะฉะนั้นนะคะ จัดมาค่ะทุกคนมามาจองกันเลยนะคะ และถ้าใครนะคะ อย่างที่บอกว่ามาไม่ทันกดเข้าร่วม Open Chat ไว้เลย รับรองนะในนั้นไม่มีไม่มีbroadcast อะไรมากมาย แบบเน้นๆ อัปเดตสต็อกอย่างเดียว คืออยู่ในกลุ่ม Open Chat ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในการรีวิวรถครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิว รถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ